สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยนะคะเนาะ หลังจากที่วางฮานอยมัดรวมแล้ว คลิปหน้าพาพ่อแม่พี่น้องลุยลาวเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชม ทั้งฮานอยหลักกะลาวเนาะค่ะเนาะ ฮานอยสามตัวแตก เข้าทั้งสามรอบเด้อท่านผู้ชม สามตัวแตกรอบหนึ่ง รอบฮานอยพิเศษ ลาวพัฒนา แอดมินหนูน้อยฟันให้ผิดสูตรผิดโตท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยนำ ลาวพัฒนาไปเข้าสูตรสี่คู่สี่หางเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC ในกลุ่มได้อยู่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าจังลุยลาวท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้บรรยากาศอยู่ที่สุโขทัยเหมือนเดิมเด้อท่านผู้ชม ยังบ่ทันไปไสมาไสอยู่เด้อค่ะเด้อ ยังอยู่สุโขทัยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งผลเมื่อวานกันก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับเมื่อวานนี้ เด่น 7 กับ 8 วิ่ง 7 วิ่ง 8 รูด 8 เนาะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฟัน 8 7 กับ 8 มาตามนัดเด้อค่ะเด้อ 7 กับ 8 มาตามนัดนะคะ เด่นสองตัวนี่พลาดยากท่านผู้ชม 7 กับ 8 แต่ว่า 8 บ่มีคู่จับเด้ท่านผู้ชม รอบพิเศษ 769 ท่านผู้ชม 769 สามตัวแตก 69 15 คู่วินเด้อท่านผู้ชม เห็นบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะบ่แตก 769 สามตัวแตกนะคะ 769 สามตัวแตกตรงๆ ปาด ยินดีนำเด้อค่ะเด้อ ท่านใดได้สามตัวตรงๆ เมื่อวาน ปกติ 19 นะคะ ใน 15 คู่วิน 91 ตัวกลับ บ่ได้เบิ่งกล้องเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะข่าวเด้อค่ะเด้อ เว้าอย่างเดียวบ่ได้แนมกล้องท่านผู้ชม ปกติ 19 ตัวกลับ พิเศษ 69 ตัวตรง VIP เจาะแตกอยู่ท่านผู้ชม 71 ตัวกลับ เมื่อวานนี้แตกทั้งสามรอบ สามตัวแตกรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ยินดีกับทุกทุกท่าน เอา สำหรับคลิปนี้ มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมนะคะ ประจำงวดวันที่ 13 13/3 นะคะ 68 นอยมัดรวม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ มี 9 0 1 6 7 8 นะคะ เด่น 9 กับ 0 ท่านผู้ชม แนวทางเลขมื้อนี้คือกันกับมื้อวานเลยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าจะเปลี่ยนโตเด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม เลขได้ออกมาโตเก่าเด้อท่านผู้ชม เฮ็ดตามสูตรได้โตเก่า แต่ว่าสลับที่กันอยู่ท่านผู้ชม 15 คู่วินนะคะ มี 90 91 96 97 98 01 06 07 08 16 17 18 67 68 และ 78 นะคะ 15 คู่วินเด้อท่านผู้ชม เอาไปเทียบใส่กับเลขเด่นเจ้าของเด้อค่ะเด้อ หากพ่อแม่พี่น้องบ่เอาหมดนี่เนาะค่ะเนาะ 15 คู่วิน ถ้าว่ามันหลาย เอาไปเทียบกับเลขเจ้าของเด้อค่ะเด้อ ก็สิได้หน่อยคู่ลงท่านผู้ชม เด่น 9 กับ 0 รูด รูด 9 มื้อนี้วันหยังท่านผู้ชม มื้อนี้วันหยัง เด่น 9 กับ 0 นะคะ เด่นในสูตร 9 กับ 0 วิ่งฟันเจาะรูด 9 เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเจาะวิ่งฟันรูด 9 เด้อค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ มี 90 97 98 06 67 และ 68 นะคะ สองคู่วัดใจนะคะ 90 90 กับ 06 นะคะ เด่นประจำวันท่านผู้ชม มื้อนี้เด่นประจำวันมันบ่ชน มันบ่ชนกับเด่น เด่นในสูตรหนูน้อยก็คือ 9 กับ 0 1 6 7 8 นี่เป็นตัวรองเด้อท่านผู้ชม บัดที่นี่เด่นประจำวันมาชนกับตัวรองก็คือ 1 กับ 7 1 กับ 7 นะคะ เด่นประจำวันชน 1 กับ 7 1 กับ 7 นี่รูดได้เด้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ บ่มาชนกับเด่น แต่ว่า 9 กับ 0 นี่ต้องมาแน่นอน หนึ่งโตหรือสองโตท่านผู้ชม บัดที่นี่หนูน้อยเจาะ 90 97 06 98 67 68 พ่อแม่พี่น้องเจาะใส่ 91 01 จังซั่นก็ได้เด้อค่ะเด้อ 07 ไปแบบนั้นก็ได้ ถ้าบ่มักที่หนูน้อยเจาะให้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหนูน้อยเจาะให้ 90 97 98 06 67 และ 68 นะคะ เบิ่งแหมท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะ มื้อนี้หนูน้อยคือเจาะไปจังซั่น แล่น 9 รูด 9 เด้อค่ะเด้อ หากท่านใดบ่มักแอดมินหนูน้อยเจาะให้ เจาะเอาก็ได้เด้อค่ะเด้อ เจาะเอาก็ได้ เจาะใส่กับเด่นประจำวันเลยท่านผู้ชม ก็คือ 1 กับ 7 สิรูด 1 หรือสิรูด 7 ก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่า 9 กับ 0 นี่ต้องมาเด้ท่านผู้ชม ต้องมาแน่นอน หนึ่งถึงสองตัวพุ้นเด้ท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แอดมินหนูน้อยเจาะเลขบ่แม่นเบอร์บ่ท่านผู้ชม หนูน้อยคือเจาะไปจังซั่น เอาต่อมาเนาะค่ะเนาะ ต่อมาชุดสามตัว มื้อนี้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องอย่าเผลอเด้อค่ะเด้อ อย่าเผลอ ชุดสามตัว เมื่อวานนี้สามตัวแตกเด้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้สามตัวแตกนะคะ ฮานอยมัดรวม มื้อนี้เด่น 9 0 1 6 7 8 หนูน้อยว่ามื้อนี้ก็เป็นตาแตกอยู่เด้ท่านผู้ชม ถ้าเลขเข้านี่ก็เป็นตาแตกอยู่ เลขท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันได้ตัวเก่าเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม แค่มันสลับตำแหน่งหม่องอยู่ซื่อๆ 901 678 เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกทุกท่าน คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ